ครับชื่อสรัญยูวิริยะธรรมกุลครับชื่อเล่นชื่อชาร์ปครับ
อายุมาจาก
อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับเรียนอยู่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือครับ เวลาที่ล่วงเลยนั้นทำให้คนเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่งในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักเธอก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปลหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำ แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป